ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราจะทำคลิปสรุปอัปเดตใหม่กันนะครับ ว่ามีอะไรมาใหม่บ้างนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะฮะ มี skin ปืนมาใหม่แล้วก็ปืน UMP9 นะครับ ก็ map 55 ศึกริมน้ำหรือศึกกลางน้ำของเราเนี่ย เปลี่ยนมาเป็นโหมดเหมืองกันนะครับ ก็คลิปนี้เราจะมาสอนเล่นโหมดเหมืองในคลิปเดียวเลยนะครับ ว่าเล่นยังไง บางคนก็อาจจะเล่นยังไม่เป็นนะ แบบว่าตีแร่ทำไมแบบตีไม่ได้อะไรอย่างงี้ผมเลยจะมาสอนในคลิปนี้คลิปเดียวเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องมาดูหน้ากิจกรรมปืนใหม่ก่อนนะฮะปืน UMP9 นะครับ วิธีรับฟรี 3 กระบอกนะครับ ก็คือใช้ปืนกลเบาสร้างความเสียหาย 1,000 damage นะครับ ที่ 2 นี่ก็ใช้ปืน SMG นะครับ ในการทำ damage 100 damage ส่วนอันที่ 3 นี่ก็คือเติมคูปองเท่าไหร่ก็ได้นะครับ อันนี้ก็ได้เหมือนกัน ก็เดี๋ยวเราจะทำการแต่งปืนไปบ่นไปเนาะ จะขอฝากทางแคน XD หน่อยฮะ ช่วยอบรมเด็กของคุณดีๆหน่อยนะครับ ก็คือช่วงหลังนี่เขาแซะผมแบบแซะมากจัดอะก็คือเหตุการณ์แบบการแซะกันเนี่ยก็คือมันไม่ใช่เกิดมาขึ้นรอบเดียวแล้วไงทางแคน XD ก็ผมบอกทางคนในแคน XD อยู่แล้วให้ฝากไปบอกทางหัวแคนเขาละเรื่องเกี่ยวกับเด็กพวกเนี้ยที่แบบชอบมาแซะคนอื่นอย่างเงี้ย ซึ่งก็ไม่รู้นะครับว่าเขาไปบอกหรือยังก็ยังเกิดเหตุการณ์เดิมเนาะก็ตามที่เห็นในภาพขวามือเลย เหตุมันเกิดจากการที่ผมแชร์ปืน SMG กระบอกใหม่ที่อัปเดตมาล่าสุดเนี่ยแหละ แล้วประเด็นคือผมก็แชร์ปืนไปโดยแบบแต่งมั่วๆนะ แล้วก็แชร์ลงไปว่าเรามีปืนใหม่แล้วนะอะไรอย่างนี้ เขาเลยบอกว่าปืนกำกำ <laughs> คำนี้คือแบบไม่น่าพูดอะเอาจริงเขาจะแชร์อะไรก็เรื่องของเขาจริงปะแต่น้องดันแบบมาเสือกแบบยังไงเสือกเรื่องของชาวบ้านเอาจริงมันไม่ควรนะเอาพี่บอกตรงๆเลยอีกอย่างไอ้ที่ว่าแต่งปืนแบบแพงๆอะไรแรงๆไปแล้วไม่กล้าเอาลงนี่นี้ขอบอกเลยนะครับว่าพวกผมนะครับไม่ใช่คุณ แบบยังไงคุณน่ะแต่งก็จริงอะแต่คุณไม่กล้าเอาลงแล้วคุณมาพูดแบบนี้มันไม่ใช่นะผมแต่งปืนต่อให้มันจะเป็นล้านหรือเป็นแบบแพงขนาดไหนผมก็ลงเล่นไม่ใช่แต่งเอามาแบบมาโชว์เฉยๆแต่งไปนี่ผมเอาไปเล่นนะทั้งเล่นในแบบเกมจริงๆเลยกับไอ Arena ผมก็เอาไปลงมันไม่ใช่ว่าผมจะแต่งแล้วมาขิงเฉยคือแต่งแล้วผมเอาไปใช้งานจริงไงก็เหมือนกับคลิปที่ผมเอากอซ่าไปเล่นนั่นแหละปืนต่อให้แพงขนาดไหนถ้าเกิดจะเล่นเขาก็เล่นกันอยู่ดีแล้วไอ้ที่ว่าตอนนั้นนะที่ผมจำได้ที่คุณว่าแคนผมเก็บของมั่วเนี่ยคุณอย่ามาเหมารวมนะครับบางที คุณต้องดูด้วยว่าใครเป็นใครแบบ ใครคนไหนเก็บมั่วอะไรเงี้ย ไม่ใช่เอามาเหมารวมอย่างนี้ แบบยังไงก็เหมือนกับที่คุณแบบปากแซบอยู่ตัวเดียวแล้ว ผมนี่คือควรด่าทั้งแคนไหมหรือว่ายังไง ไม่ใช่แบบยังไง คุณไปเจอลูกแคนผมเก็บของมั่วแล้วผมก็ไม่รู้ไงก็คุณไปเล่นกันยังไงล่ะ บางทีอ่ะคุณมาเหมารวมอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ไง คุณต้องด่าเป็นรายบุคคล หรือไม่ก็แจ้งทางแคนเราก่อนก็ได้อะไรอย่างนี้ไม่ใช่มาบอกว่าอุ้ยแคน TONGM เก็บมั่วว่ะ Gmx เก็บมั่วว่ะไอ้เหี้ยอะไรอย่างนี้มันไม่ใช่ถ้าหาก XD ดูคลิปนี้นะครับ ก็ฝากไปอบรมเด็กของคุณด้วยนะฮะ ผม มีเรื่องแค่นี้แหละก็คือแคนคุณไม่ใช่แคนเล็กๆแล้วนะ แคนคุณแคนใหญ่แล้วนะคุณฝากดูแลดีๆหน่อยดิ แล้วที่มาเห็นผมเล่นใน ID นี้นะครับก็คือ ID หลักผมนั้นโดนแบนนะครับ เป็นเวลา3 เดือนนะครับก็คือเหตุน่าจะเกิดจากการที่ผมเอาของพวกติดแดงเนี่ยไปดอนแบบเนี้ย กดชนกันไปแล้วหย่อนให้กันเนี่ยครับมันเลยโดนแบนนะครับ ก็คือเรื่องแบบนี้มันไม่น่าแบนนะเอาจริงผมว่า สมมติถ้าเกิดเราจะเอาแบบของชิ้นเนี้ย แรจัดๆเนี่ยแต่เราไม่อยากขายให้เพื่อนอะไรเงี้ย แล้วเราเอาไปหย่อนให้กันเนี่ย ผมถามว่ามันควรโดนไหมมันก็ไม่ควรโดนแบนนะ แต่ก็นั่นแหละเกมเขาปรับมาอย่างนี้ก็ทำไงได้ต้องรอเวลากันไปนะฮะ เดี๋ยวเวลาอยู่ประมาณอีก2 เดือนนะครับก็น่าจะโดนปลดแบนแล้วนะ ก็จะ เห็นคลิปใน ID หลักผมก็น่าจะ อีก2 เดือนเดี๋ยวเจอกันใน ID หลักนะครับฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คือโหมดนี้เราควรทำนะก็คือ เอาที่ขุดเนี่ยไปขุดเอาแร่ตามจุดต่างๆเนี่ย เพื่อที่เราจะได้พวกอาวุธปืนกับกระสุนแล้วก็เกราะเนาะ แล้วก็ขุดไปเรื่อยๆกดก้อน1ก้อน2ก้อน3มันก็จะเปลี่ยนไอเทมให้เราไปเรื่อยๆนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชม ขุดไปเรื่อยๆจนถึง10ก้อนนะฮะ อยู่มุมซ้ายบนนะฮะมันขึ้น10ก้อนนะ พอขึ้น10ก้อนเราก็จะ ติดเรดาร์ อาวุธในตัวเราจะถูกปลดนะอาวุธกับเกราะ ให้เราทำการวิ่งไปออกวงนะครับเห็น วงออกใช่ไหมครับถ้าเกิดแบบยังไง เราเก็บครบแล้วเวลา ยังไงเวลาในวงมัน จะสามารถออกได้นะครับ พอเราออกหลบหนีสำเร็จได้ก็ไม่รู้สิ ของผม ไม่ได้อะไรเลยนะครับเวลาเราออกเสร็จ จะเห็นลูกแคนเขาว่ามันได้เป็นเหรียญอะไรสักอย่างนี่แหละ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน นะครับก็สำหรับบางคนนะฮะที่มันขึ้นภาษาจีนตรงหน้าจอนะครับแบบ เราไม่สามารถกดแร่ได้ก็แนะนำนะฮะให้ท่านผู้ชมถือที่ขุดแล้วก็ เดินไปณจุดแร่เลยแบบยังไงให้หน้าติดแร่เลยนะฮะมันถึงจะขุดได้นะครับ ก็คือถ้าให้ผมอ่านก็คือมันจะบอกว่า ไม่สามารถเขาเรียกว่าไม่พบแร่ในบริเวณ ที่คุณอยู่นะฮะก็ให้ท่านผู้ชมขยับเขยื้อน ไปจุด แร่นะฮะที่เพื่อที่จะได้ขุดได้นะครับ
ก็
คำอธิบายก็จะมีเพียงเท่านี้นะผมว่า ดูคลิปไปเพลินๆเลยครับ
เยี่ยม ใช่ ไม่พอ เอ๊ะเจ๊
<laughs>
是吗？